สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลถึงอยากจะแจ้งข้อหาบิ๊กโจ๊ก เดี๋ยวผมจะเปิดประเด็นให้ไฮไลท์มันคืออะไร นะเพราะว่าการออกหมายจับมันต้องยื่นคำร้องต่อศาล การยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเนี่ย มันจะมีประโยชน์ ในการที่จะมัด บิ๊กโจ๊กครับหลายๆคนไม่รู้นะตำรวจเนี่ยเขามองหลายชั้นสลับซับซ้อนนะ เมื่อศาลได้พิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนแล้วเห็นว่ามีพยานหลักฐานอันสมควรเชื่อว่า บิ๊กโจ๊กกับพวกเนี่ยน่าจะได้กระทำความผิดฐานสมคบและฟอกเงิน นะศาลได้พิจารณาแล้วจึงออกหมายจับเพราะนั้น การที่ออกหมายจับเนี่ยถือเป็นความสำเร็จของพนักงานสอบสวน ชุดกองบัญชาการตำรวจนครบาลจุกรูประสบความสำเร็จแล้ว นะเมื่อศาลพิจารณาออกหมายจับบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโจ๊กมามอบตัวแล้วเนี่ยนั่นเท่ากับว่ามีพยานหลักฐานตามสมควรแล้วว่าบิ๊กโจ๊กกับพวกน่าจะได้กระทำความผิดเพราะศาลออกหมายจับแล้ว นะครับหลักฐานตัวนี้แหละครับก็จะเก็บไว้ในสำนวนและส่งไปที่ปปช. วันข้างหน้าปปช.สมมุติว่าอยากจะช่วยบิ๊กโจ๊กสมมุตินะ จะสั่งไม่ฟ้องจะยุติเรื่องจะอะไรต่างๆไม่ชี้มูลเนี่ยยาก เพราะมันมี ไอ้คำสั่งศาลที่อนุญาตให้ออกหมายจับเนี่ยมันชัดเลยว่า ศาลได้ตรวจพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนมาร้องไต่สวนเพื่อขอออกหมายจับแล้วมีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะได้กระทำความผิดเพราะนั้นพอมันมีหลักฐานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยงานภารกิจของพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เสร็จสิ้นแล้วก็ส่งไปปปช.พอส่งไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ปปช.จะสั่งยุติเรื่อง นะหรือสมมุติว่าจะช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กเป็นเรื่องสมมุตินะยาก เป็นไงก็คิดกันคนละช็อตเลยเพราะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของพนักงานสอบสวนชุดนี้นะ พนักงานสอบสวนชุดนี้เขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนชุดบางระจัน เหตุที่เรียกว่าชุดบางระจันเพราะอะไรไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยไม่ว่าจะผบ.ตร.ต่อศักดิ์หรือใคร นะขอกำลังสนับสนุนไปก็เฉย นะขอไปยังอัยการสูงสุดก็เฉยไม่มีใครมาช่วยเขาเลยนะเขาเรียกว่าชุดบางระจัน ทำงานกันด้วย อุดมการณ์ นะจิตวิญญาณของความเป็นพนักงานสอบสวน ทำงานตามพยานหลักฐาน นะครับตามกฎหมายทำกันแบบตรงไปตรงมา ครับคือก่อนที่จะมีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเนี่ยบิ๊กโจ๊กแกเป็นคนรู้ทัน แกก็ส่งทนายยื่นหนังสือถึงอธิบดีศาลอาญา นะฮะ เพื่อโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องการออกหมายจับ พี่น้องประชาชนก็หลายหลายคนก็สงสัยว่า ทนายความบิ๊กโจ๊กเนี่ย แกคัดค้านเรื่องการออกหมายจับประเด็นอะไรนะครับผมอยากจะเล่าให้ฟังนะ ทนายความของบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการส่งหมายเรียก นะครับว่าแกไม่ได้รับหมายหรืออะไรต่างๆไม่ใช่ครับ แกโต้แย้งประเด็นเดียวครับเนี่ยพี่น้องประชาชนก็อยากรู้สิแกโต้แย้งเรื่องอะไรแกโต้แย้งว่า นะครับแกโต้แย้งว่านะฮะ คดีของบิ๊กโจ๊กที่สน.เตาปูนอยู่ในอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และปัจจุบัน DSI ได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้วและได้ส่งสำนวนส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการปปช.แล้ว นะครับดังนั้น สถานีตำรวจนครบาลเตาปูนจึงไม่มีอำนาจ ในการสืบสวนสอบสวนคดีบิ๊กโจ๊ก ในความผิดฐานฟอกเงิน ชัดเจนไหมครับ ประเด็นเดียวนะครับที่ท่านทนายความของบิ๊กโจ๊กต่อสู้ก็คือเรื่องอำนาจ สอบสวนประเด็นอื่นก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรประเด็นเดียวเลยนะครับชัดเจนนะเพราะว่าท่านจำได้ไหมวันดีคืนดีมันมี นะ ข่าวแจก คือข่าวที่เป็นกระดาษของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะมีพันตำรวจโทคิดถ้าผมจำไม่ผิด ไปร้องเรียน ที่ DSI ว่าคดีของบิ๊กโจ๊กนั้นน่ะ ทุนทรัพย์มันตั้งแต่300ล้านบาทขึ้นไปในคดีเว็บพนัน BNK เนี่ย300ล้านบาทขึ้นไป ดังนั้น คดีดังกล่าวจึงอยู่ในอำนาจของ DSI DSI ก็เลยมีหนังสือสอบถามมายัง เตาปูนสน.เตาปูนก็แจ้งไปยัง DSI ว่าอยู่ในอำนาจของสน.เตาปูนเนื่องจากคดีดังกล่าวมีทุนทรัพย์ไม่ถึง300ล้านบาท คดีที่สน.เตาปูนนะครับเว็บพนัน BNK มีทุนทรัพย์245ล้านบาท โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง245โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง245ล้านบาทยังไม่ถึง300ล้านบาทดังนั้น เป็นไงฮะสน.เตาปูนจึงแจ้งไปว่าคดีนั้นไม่อยู่ในอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับคือประเด็นนี้แหละครับที่ทนายความบิ๊กโจ๊กนะครับได้ยื่นไปยังอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญานะครับซึ่งมีอำนาจเกี่ยวกับเรื่องการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้นะครับคือประเด็นเดียวเลยเรื่องอำนาจสอบสวนว่า นะครับอยู่ในอำนาจ DSI เมื่ออยู่ในอำนาจ DSI เท่ากับพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงไม่มีอำนาจในการยื่นคำร้องเพื่อจะออกหมายจับบิ๊กโจ๊กจุกรูจุกรู นะครับนี่คือข้อต่อสู้ของบิ๊กโจ๊กนะครับนะ พอหลังจากยื่นคำโต้แย้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มกระบวนการไต่สวน นะครับนะไต่สวนเกี่ยวกับเรื่องการขอออกหมายจับในห้องของท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาก็มีผู้พิพากษาจำนวนหลายท่านประมาณ 5-6 ท่าน นะครับแล้วก็เริ่มกระบวนการไต่สวนใช้เวลานานถึง5ชั่วโมง นะยิ่งกว่าการสืบพยานอีก นะสืบ การไต่สวนออกหมายจับบิ๊กโจ๊กนี่โคตรใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานถึง5ชั่วโมงครับ เวลาผมไปศาลเนี่ยอย่างมากก็9โมงเช้า10 11 12 3ชั่วโมงนี่ก็การพิจารณาคดีเสร็จแล้วแต่ปรากฏว่าเราจะออกหมายจับ ผู้ยิ่งใหญ่อย่างพี่โจ๊กเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่โจ๊กนี่ถือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ แกไม่ได้คนธรรมดานะครับ นอกจากแกจะเป็นคนตำแหน่งใหญ่แล้วยศถาบรรดาศักดิ์พลตำรวจเอกแล้วเนี่ย แกยังมี FC เยอะแกเป็นขวัญใจนักข่าวขวัญใจประชาชน นะมีกองเชียร์อะไรเยอะ เป็นบุคคลสาธารณะนะเป็นจะจัดว่าเป็นเซเลบก็ได้ นะเป็นคนดังอ่ะตำรวจคนอื่นๆอาจจะมีตำแหน่งใหญ่แต่ไม่ได้ดังเหมือนพี่โจ๊กเพราะฉะนั้นการออกหมายจับเนี่ยของพี่โจ๊กเนี่ย ใช้เวลาไต่สวนนะครับ นะตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกา เป็นเวลา5ชั่วโมงครับ5ชั่วโมงครับ ออกหมายจับคนระดับพี่โจ๊กนี่มันไม่ธรรมดา พี่โจ๊กนี่เป็นคนที่มีอภินิหาร นะเป็นคนมีอภินิหารฤทธิ์เดชเยอะ นะ นะพี่โจ๊กเนี่ยถือว่าเป็นคนมีฤทธิ์มีเดชเยอะเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยฤทธิ์เดชก็เยอะ <laughs> ดังนั้นการจะออกหมายจับพี่โจ๊กไม่ใช่เรื่องง่าย คราวที่แล้วก็พลาดมาทีแล้ว นะทำท่าทำทางจะออกหมายจับทำไมทำมาก็นะ ศาลท่านก็บอกว่า นะให้โอกาสพี่โจ๊กอีกครั้งหนึ่งไปออกหมายเรียกไปอะไรต่างๆก็ไปใช้กระบวนการตามวิอาญามาตรา 53 ถึงมาตรา 55 ก็คือการออกหมายเรียกให้พี่โจ๊กมานะฮะนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยก็ออกหมายจับพี่โจ๊กไม่ได้นะพนักงานสอบสวนก็ต้องดิ้นรนศาลท่านบอกแล้วนะครับต้องไปดำเนินการ ตามขั้นตอนกฎหมายพูดง่ายก็เป็นไงก็ไปออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งพี่โจ๊กก็ไม่มา ครั้งที่สองก็ไม่มาครั้งที่สามพี่โจ๊กก็ไม่มาครับ พฤติกรรมของพี่โจ๊กเนี่ยนะครับ พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาใช้เวลาอธิบายให้ศาลฟังเนี่ย5 ชั่วโมง นะครับ นะ5 ชั่วโมงนะครับว่าพี่โจ๊กทำอะไรบ้างเช่นเป็นข่าวใหญ่โต เอาหมายไปส่งทีวีออกทุกช่องโซเชียลออกพี่โจ๊กรู้แล้วแต่นะ จงใจที่จะหลีกเลี่ยงไม่รับหมาย นะไปบ้านพี่โจ๊กก็ไม่กลับบ้าน นะวิภาวดีก็ไปแล้วทำเนียบก็ไม่ไปทำงานนะครับที่บ้านสงขลาก็ไม่กลับบ้านและไม่มีใครยอมรับหมายไว้แทน นะครับ พนักงานสอบสวนได้อธิบายให้ศาลเนี่ยเป็นเวลาถึง5 ชั่วโมง นะผู้สื่อข่าวก็รู้อะไรก็รู้นอกจากนี้พี่โจ๊กยังส่งคนมา คัดค้านอำนาจสอบสวนให้ทนายความมาแถลงข่าว แล้วก็ ออกทีวีฟ้องร้องพนักงานสอบสวนก็ไป 4-5 คดีแล้ว นะครับนะก็อธิบายใช้เวลา5 ชั่วโมงนะ โอ้โหโคตรเหนื่อยนะครับการจะออกหมายจับพี่โจ๊กไม่ใช่ธรรมดาแกไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าเป็นไอ้เป๋อไอ้ป่องละป่านนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วถ้าไอ้เป๋อไอ้ป่องนะชาวบ้านตาสีตาสาตาดำๆแต่ถ้าจะมาออกหมายจับระดับผู้ยิ่งใหญ่อย่างพี่โจ๊กนี่แม่ง5 ชั่วโมง นะครับส่วน ทนายความพี่โจ๊กก็ไม่ได้เข้าร่วมในการที่จะไต่สวนเพียงแต่ยื่นหนังสือคัดค้านต่ออธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาก็คือประเด็นเดียวเรื่อง พนักงานสอบสวนสน.เตาปูนและคณะพนักงานสอบสวนของนครบาลไม่มีอำนาจสอบสวนคืออยู่กับ DSI แล้วก็เอาไอ้ข่าวแจกนั่นแน่ไป นะครับเนี่ยเรื่องราวก็มาเนี้ย หลังจากศาลได้ไต่สวน พนักงานสอบสวน เป็นเวลานานก็น่าจะประมาณสัก3 ปากโดยประมาณนะครับ นะก็โอ้โหใช้เวลานานอะ พนักงานสอบสวนก็โดนซักละเอียดเพราะว่าอะไร นะจะออกหมายจับคน ผู้ยิ่งใหญ่อย่างพี่โจ๊กไม่ใช่ง่าย หลังจากนั้นต่อมาอีกประมาณ30 นาทีประมาณ 16:30 น.โดยประมาณ ศาลก็ได้ประชุมกันแล้วแล้วก็ อนุญาตให้ออกหมายจับพี่โจ๊กจุกรู นะพนักงานสอบสวนนี่หายเหนื่อย นะครับหายเหนื่อยแล้วครับนะครับหายเหนื่อยนะโดยเหตุผลหลักๆนะเหตุผลหลักๆนะที่ศาลออกหมายจับก็มีประมาณสัก3 ข้อ นะครับเริ่มแรกเลยก็คือคดีนี้ ศาลได้ประชุมปรึกษาหารือแล้วครับว่าคดีนี้อยู่ในอำนาจของศาลอาญา เพราะฉะนั้นศาลอาญามีอำนาจในการพิจารณาคำร้องออกหมายจับได้ก็คือง่ายๆข้อกล่าวอ้างของทนายความบิ๊กโจ๊กที่ว่าคดีนี้อยู่ในอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นก็ฟังไม่ขึ้น นะครับฟังไม่ขึ้นนะครับก็คือจบแล้วพูดง่ายทนายความบิ๊กโจ๊กสู้ประเด็นนี้ก็ตกไปก็ในเมื่อคดีอยู่ในอำนาจของศาลอาญา เพราะฉะนั้นศาลอาญาก็มีอำนาจ นะครับมีอำนาจในการพิจารณาคำร้องว่าจะออกหมายจับหรือไม่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยนะครับ อย่าให้พี่เดซึมเศร้าพูดอยู่คนเดียวจุกรูจุกรูนะครับ เมื่อศาลอาญามีอำนาจในการออก มีอำนาจในการพิจารณาคำร้อง นะ ออกหมายจับเพราะมีความเชื่อว่าพนักงานสอบสวนเตาปูนมีอำนาจสอบสวนก็จบไปแล้วก็การสอบสวนทุกอย่างชอบหมดการยื่นคำร้องออกหมายจับชอบศาลมีอำนาจชอบ ประเด็นแรกผ่านไป ประเด็นพยานหลักฐานที่เขารวบรวมมาเนี่ยมันไม่เสียเปล่าและเขาเชื่อว่าพยานหลักฐานเนี่ยสามารถที่จะมัดแน่นลูกน้องโจ๊กและบิ๊กโจ๊กว่า กระทำความผิดฐานสมคบและฟอกเงิน เขามั่นใจพยานหลักฐานที่เขาทำมาเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยชุดเนี่ยเขามั่นใจว่าหลักฐานเขาชัด นะเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีความมั่นใจแล้วเขาไม่อยากเสียของ นะ เขาไม่อยากเสียของเขาพยายามจะออกหมายเรียกพยายามจะออกหมายจับเพื่อที่จะมาแจ้งข้อหาบิ๊กโจ๊ก เพราะว่าการออกหมายเรียกหมายจับเนี่ยมันจะต้องนะเพราะว่าการออกหมายจับมันต้องยื่นคำร้องต่อศาล การยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเนี่ย มันจะมีประโยชน์ ในการที่จะมัด บิ๊กโจ๊กครับหลายๆคนไม่รู้นะตำรวจเนี่ยเขามองหลายชั้นสลับซับซ้อนนะ เมื่อศาลได้พิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนแล้วเห็นว่ามีพยานหลักฐานอันสมควรเชื่อว่า บิ๊กโจ๊กกับพวกเนี่ยน่าจะได้กระทำความผิดฐานสมคบและฟอกเงิน นะศาลได้พิจารณาแล้วจึงออกหมายจับเพราะนั้น การที่ออกหมายจับเนี่ยถือเป็นความสำเร็จของพนักงานสอบสวน ชุดกองบัญชาการตำรวจนครบาลจุกรูประสบความสำเร็จแล้ว นะเมื่อศาลพิจารณาออกหมายจับบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโจ๊กมามอบตัวแล้วเนี่ยนั่นเท่ากับว่ามีพยานหลักฐานตามสมควรแล้วว่าบิ๊กโจ๊กกับพวกน่าจะได้กระทำความผิดเพราะศาลออกหมายจับแล้ว นะครับหลักฐานตัวนี้แหละครับก็จะเก็บไว้ในสำนวนและส่งไปที่ปปช. วันข้างหน้าปปช.สมมุติว่าอยากจะช่วยบิ๊กโจ๊กสมมุตินะ จะสั่งไม่ฟ้องจะยุติเรื่องจะอะไรต่างๆไม่ชี้มูลเนี่ยยาก เพราะมันมี ไอ้คำสั่งศาลที่อนุญาตให้ออกหมายจับเนี่ยมันชัดเลยว่า ศาลได้ตรวจพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนมาร้องไต่สวนเพื่อขอออกหมายจับแล้วมีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะได้กระทำความผิดเพราะนั้นพอมันมีหลักฐานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยงานภารกิจของพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เสร็จสิ้นแล้วก็ส่งไปปปช.พอส่งไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ปปช.จะสั่งยุติเรื่อง นะหรือสมมุติว่าจะช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กเป็นเรื่องสมมุตินะยาก เป็นไงก็คิดกันคนละช็อตเลยอ่ะเพราะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของพนักงานสอบสวนชุดนี้นะ พนักงานสอบสวนชุดนี้เขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนชุดบางระจัน เหตุที่เรียกว่าชุดบางระจันเพราะอะไรไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้